Double ความสุขกับบ้าน Double Master Bedroom ที่บ้านวิสตั้นมาบตาพุด สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ระยองน่าอยู่จะพามาชมบ้านวิสตั้นมาบตาพุดที่อยู่ในทำเลที่ดีงามมากๆสำหรับคนที่กำลังมองหาบ้านใหม่สำหรับครอบครัวค่ะ ที่นี่อยู่ใกล้ถนนสุขุมวิทและบายพาสสาย สามสิบหก เดินทางไปไหนมาไหนก็สะดวกสบาย บ้านวิสตั้นมาบตาพุดเป็นบ้านหลังเดี่ยวสไตล์อังกฤษที่ให้ความรู้สึกอบอุ่นและหรูหรา มีพื้นที่ใช้สอยถึง สองร้อยสิบเจ็ด ตารางเมตร พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน โครงการนี้เป็นโครงการที่เหมาะสำหรับครอบครัวที่ต้องการความสะดวกสบายและความเป็นส่วนตัว และที่พิเศษที่สุดค่ะที่นี่ค่ะ เขาจะมีห้องนอน Double Master ถึง สอง ห้องนอน สะดวกสบาย พร้อมห้องน้ำส่วนตัว ที่นี่คือที่ที่คุณจะได้พักผ่อนและตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่ได้อย่างเต็มที่ และอีกห้องสามารถจัดเป็นห้องนอนที่ สาม หรือห้องทำงาน ห้องโยคะก็ยังได้ค่ะ นอกจากนี้เขายังมีพื้นที่อเนกประสงค์เล็กๆ ที่สามารถเปิดประตูออกไปด้านข้างบ้านได้อีกด้วยค่ะ โซนรับประทานอาหารกับครัวก็จัดไว้เป็นสัดส่วนลงตัวมากๆ จะประกอบอาหารเมนูไหนๆก็ครบทุกเมนูแน่นอน หาที่อยู่คิดถึงระยองน่าอยู่